บ้านสำเร็จรูปโครงสร้างคอนกรีต บ้านที่เรานำเสนอนี้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของครอบครัวที่มองหาบ้านที่แข็งแรงทนทานและใช้เวลาก่อสร้างน้อยกว่าบ้านแบบดั้งเดิม จุดเด่นของบ้านสำเร็จรูปโครงสร้างคอนกรีตความรวดเร็วในการก่อสร้างด้วยการใช้ชิ้นส่วนคอนกรีตที่ผลิตจากโรงงาน ระยะเวลาก่อสร้างจะสั้นกว่าบ้านทั่วไปทำให้คุณสามารถเข้าอยู่ได้เร็วขึ้น ความแข็งแรงและทนทานคอนกรีตสำเร็จรูป มีคุณภาพสูงทนต่อสภาพอากาศและภัยธรรมชาติได้ดี การออกแบบที่ยืดหยุ่น เราสามารถปรับแต่งดีไซน์ให้ตรงตามความต้องการของคุณได้ ประหยัดพลังงานและค่าใช้จ่าย ระยะยาวบ้านคอนกรีตสำเร็จรูปมีคุณสมบัติในการเก็บความเย็นและกันความร้อนได้อย่างดี บ้านคอนกรีตสำเร็จรูป ก่อสร้างด้วยรวดเร็ว แข็งแรงกว่าผนังบ้านทั่วไปเนื่องจากเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กหล่อขึ้นรูปมีความหนาแน่นสูง บ้านป้องกันเสียงรบกวนจากภายนอกได้มากกว่า 65 รับแรงสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวได้สูงถึง 8.0 ริกเตอร์ มาที่นี่ที่เดียวจบครบจบเรื่องบ้าน ใช้วัสดุมาตรฐาน คงทนแข็งแรง บ้านนิรภัย สร้างเร็ว หน้างานสะอาด งบประมาณไม่บานปลาย ทำสัญญาเท่าไรจ่ายเท่านั้น บริษัทมั่นคงไม่เสี่ยงช่างทิ้งงาน มีรับประกันบ้านหลังส่งมอบ แบ่งจ่าย 5 งวดในระยะการผลิต โครงสร้างพื้นผนังคอนกรีตอัดแรง โครงสร้างหลังคาเหล็กกัลวาไนซ์ ฉนวนกันความร้อนหนา 2 นิ้วบนฝ้า ฝ้ายิปซัมฉาบเรียบ ประตูและหน้าต่างอลูมิเนียม กล่องควบคุมไฟ อุปกรณ์ไฟฟ้าประปามาตรฐาน สำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม พื้นบ้านกระเบื้องแกรนิโต ตกแต่งไม้เทียมวัสดุไฟเบอร์ซีเมนต์ เรายินดีให้คุณเยี่ยมชมบ้านตัวอย่างของเรา เพื่อสัมผัสประสบการณ์จริงกรุณาติดต่อเราล่วงหน้าเพื่อจัดตารางเยี่ยมชม หากคุณมีคำถามเพิ่มเติมหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับบ้านสำเร็จรูปโครงสร้างคอนกรีตของเรา กรุณาโทร 0999099920 สำนักงานขาย ขอขอบคุณที่สนใจบ้านของเรา เราหวังว่าจะได้เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างบ้านในฝันของคุณ ขอขอบคุณค่ะที่สนใจบ้านของเรา เราหวังว่าจะได้เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างบ้านในฝันของคุณ